พอแต่เปิดผ้าม่านกลาง แจ้งสว่างอุ้ยทางเดิน ใส่กับลงเขินเขินสิย่างเวินอยู่ทั้งหานสิย่างเวินอยู่ทั้ง หาน โอ้ยได้ชายมองเห็นหน้าพี่ขาวมาจูนพุนมองเห็นหน้าพี่ขาวมาจูนพุนน้องว่าแม่นเขาปุ่นน้องว่าแม่นเขาปุ่นสิถือถ้วยแลนนำงามคำพี่อยู่บ้านใด งามคำพี่อยู่บ้านใดข้อยอยากเป็นลูกไผ่ของแม่เจ้าเดข้อยอยากเป็นลูกไผ่ของแม่เจ้าเดยับมาพี่ยับมาพี่มาเว้ากันดีๆมาเว้ากันดีๆมาตีคิ้วน้ำแน่มาตีคิ้วน้ำแน่หากละแม่จังเว้าเอาได้แน่นอน งามงอนพี่รูปหล่อตาคม งามงอนพี่รูปหล่อตาคมและน้องอยากดมดมพี่ตาคมนะทั้งคืนน้องอยากดมดมพี่ตาคมนะทั้งคืนไกลๆแล้วเข้ามาอีกนิด ชิดๆแล้วเข้ามาอีกหน่อยสวรรค์น้อยๆและอยู่ในวงฟ้อนลำรูปหล่อละตาคมผมดำรูปหล่อละตาคมผมดำมาสิคนงามมาลำด้วยกันมาสิคนงามมาลำด้วยกันพ่อเข้าแล้วสิลำมาเพิ่นติดต่อพ่อเข้าแล้วสิลำเพิ่นติดต่อบอยมันขาดเรื่องสมจางทาแพงเอาให้แจ้งให้แจ้งแสงส่องอรุณสีให้พี่ชายคนดีมานั่งฟังลำนอง มานั่งฟังโอ้ยลำนอง